ป๊อด
ยังอีหลีบ่าวบอย
อบูจะบุย เฮ้ยนอนนี่ทำมาปวดโพดแท้
มึงบ่าวดินสิจับให้เบิ่ง
เอา
โอ้ย โอ้ย
ว่าก็คือว่าได้ทายเอาแต่ตอนตอนจะงวยหลังวะ โอ้ย หมูบักแตงมีหนอกเบิ่งเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานาครับมื้อนี้ป้าบอยแล้วก็พี่เฮาดินที่อีสานครับพากันมาเลาะเบิง หน่อไม้อีกมื้อนึงครับ ขอบคุณสำหรับความฮักแพงครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้บักหลานี้ด้วยครับ มื้อนี้สิโซกสิมานบ่นะครับผมจังไดกะ มาติดตามกันครับกับบักหลา สองคนครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานพี่เฮาดินถิ่นอีสานครับผม จังไดกะฝากติดตามทางเพจ Facebook นี้นะครับ ติดตามให้ลูกให้หลานนี้ด้วยครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นกันครับสิโซกสิมานบ่ครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ ทุกหม่องทุกบอนครับผมพี่น้องทางในบรรยากาศดงช่วงเช้าๆครับ แดดกำลังออกครับผม มื้อนี้บ่าวบอยกับพี่ดินกับมาหาหน่อไม้คือเก่าครับพี่ดินสิขาม ขามเซ่ครับขามน้ำคือเก่าแต่ว่าบ่าวบอยสิหาอยู่เลาะแถวห้องนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งหน่อไม้อยู่ห้องว่าหน่อไม้อยู่ห้องสิเพิ่นสิออกบ่เดี๋ยวจังไดมาติดตามนำกันครับ หน่อแรกครับ หน่อแรกหน่อแรก ครับผม ไปนั่งข้างบนครับพี่น้อง นี่ หน่อที่สองครับ ข้างล่างครับ หมุนเขาว่าได้ครับผมทั้งหัวบ่อยๆมีแต่งาหนามครับ งาไผ่ครับผม นี่ หนองามอยู่ครับผมพี่น้องนี่ ถุงมือก็ลืมจอยพี่น้องฝ่าวหลาย ลืมลืมอยู่รถครับ <laughs> ผมว่าได้ผมแม่นว่าลืมเอามานะครับผม นอนนั่งดินครับนอน มาแล้วมาแล้ว ครับผมพี่น้อง นอนนั่งดินงามๆครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผม ครับ มุกมุกครับผม ครับ โอ้นอนนี่งามๆครับผมพี่น้อง โอ้โอ้ อืมนะครับ สับบ่แม่นเงาแม่นทางเพิ่นครับผม ครับ โอ้ย น้ำขูด มาแล้วมาแล้ว นะครับพี่น้อง นอนหน่อยก่อนครับ ครับผมงามๆครับหน่อไม้ ต้องค่อยๆข้านไปครับผมพี่น้อง คืบคานไปทีละน้อย โอ้ยนอนนี่ครับ ตั้งเพอเวอร์อยู่พี่น้อง โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วหน่อนางดินสวยๆครับ โอ้ย เอาไปเบิ่งกันครับผม เบิ่งครับพี่น้องนอนนางดินนอนนี่ครับ เฮ็ดโพโวอยู่ครับ สวดจุ่มบุ่มอยู่ครับผมพี่น้อง มาดูหนอนางดินหนอนี้จะสวยไหมเอ่ย นี่แต่หากไผ่ครับผม พี่ดินเพิ่นไปเล่นของใหญ่อยู่ ฝากเซ่ครับ หน่อไม้หน่อใหญ่น้ำหิมเซ่ครับ ครับผมพี่น้องครับ โอ้ย ครับผม น้องงามอยู่ครับ นอนครับ หน่อไม้หนองมัน สิบ่คือหน่อไม้ไอ้ช่วงเลาะหิมเซ่ครับเลาะหิมเซ่เพิ่นสิเป็นขี้ดินทรายครับ ขุดง่ายน้ำครับผม ครับพี่น้อง มาแล้ว แต่นอบอกเลยครับว่านองามครับผมพี่น้อง นออยู่น้ำห้องก็งามครับ นอแบบนี้เพิ่นสีงามครับพี่น้อง เปิดหน้าดินออกก่อนครับ พูนะพี่น้องเป็นไง ขาวเบิ่นเบิ่นครับ นอแบบนี้เพิ่นสีขาวงามครับผมพี่น้อง สับออกพอดีครับผมพี่น้อง หน่อนางดินขาวๆ แกงเมื่อวานนี่แซ่บแซ่บครับผมพี่น้อง น้ำมันแรงบ่าวบอยเอาไปแกง นอนนี่กับมุกครับผม มุกแต่ละมุกมุกมุก นี่ โอ้ย โอ้ยสุดแขนแล้วครับพี่น้อง นะครับ เนื้อหลายอยู่ครับ ป้าพี่น้อง โอ้อบูจะบุยพี่น้องเอ้ย พอนอนั่งดินนองามๆครับ สองนออยู่น้ำกันครับผมพี่น้องอุ้ย เบิ่งครับผม นอนั่งดินงามๆครับผมพี่น้อง เบิ่งนะครับผมพี่น้องนี่ งามเลยเด้อครับผม ขาวๆเลยครับผมพี่น้อง นี่ หน่อหนึ่งครับ นี่หน่อหนึ่งครับ โชคดีมากๆเลยครับวันนี้ ได้หน่อสวยๆครับ โอ้อ่อนเลย โอ้ เอามีดปาดแบบอ่อนเลยครับผมพี่น้อง ว้าว เบิ่งนะครับผม เป็นตะแกงแสบครับผมพี่น้องหน่อไม้ นอนอ่อนขาวๆครับ โอ้ เบิ่งครับนอนที่สองครับ สวยๆ ขุดแล้วเราก็ถมนะครับ ส่วนใหญ่เราบ่บ่อยมาเห็นนี่ พี่น้องเพิ่นเอานี่เพิ่นบ่ถมเลยครับผมพี่น้อง อ๋อเพิ่นกวนจูกโวกอยู่ครับผม น้ำห้องครับ บรรยากาศห้องไผ่ครับ ห้องครับบักน้ำครับ ที่บ้านเอิ้น ห้องคำบักน้ำ แต่เห็ดเผิงท่ามเกิดดีแท้เท่านี้พี่น้อง ดอกตั้งเทเลอทะเลอยู่เนี่ย ผมกูสู้กูสู้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ เบิ้งเห็ดครับเห็ด เห็ดผึ่งเหลืองครับพี่น้อง ดอกงามๆครับ พี่น้อง เอารถไปจอดไว้ใส่ มา น้องเมฆครับ น้องเมฆกับน้องไอมาครับผม มารอเบิ้งน้องใหม่มารอเบิ้งเห็ดครับ เห็นบ่อยู่ในเงาอันนี้ ครับบอกให้น้องเมฆไปเบิ้งเห็ดครับ เห็นอยู่หันสามดอกสามสี่ดอกนะครับก็เลยเห็นน้องเมฆไปเบิ้งครับ เมื่อวานนี้ไปแกงใส่เห็ดแซ่บๆครับผมพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี้ไปแกงใส่หน่อไม้ แซ่บๆครับผม น้องเมฆครับ
สวัสดีจ้า
<laughs> บ่าวไอครับ
สวัสดีครับ
พากันมาเราเบิ่งเห็ดแล้วกันนะนั่งเศร้าเมื่อยครับผมพี่น้อง เมื่อยหลายครับมื้อนี้ ก็สิมุม แบบก็สิได้คลิปให้พี่น้องได้รับชมกันครับแบบหมุนปลาหมุนกอหน่อไม้นี่เมื่อยแห้งเติบครับผมพี่น้องครับ จากหน่อยจังสิลุยต่อครับ พี่น้องทักทายเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาทักทายบ่าวบอยได้ด้วยครับ ขออนุญาตนั่งพักแป๊บนึงครับผม เหงื่อแตกครับ เหงื่อเต็มเลยครับผม เต็มเสือเลยครับ เหงื่อเต็มเสือเลยครับผมพี่น้อง ฮ้อนแห้งเอาครับผมอากาศ ลูกหลานกับบ่มีหยังฝากตอนพี่น้องครับนอกจากวิถีชีวิตของชาวอีสานบ้านเฮานะครับฝากตอนพี่น้อง ที่อยู่ต่างแดนก็ดีนะครับสู่เวียกสู่งานทุกหม่องทุกบอนครับอยู่กรุงเทพกรุงไทย ครับ ที่เป็นกำลังใจอยู่น้ำลูกน้ำหลานนะครับ เขามาเบิ่งแย่งลูกหลานก็ขอบพระคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับพี่น้องครับ บ่าวบอยก็นั่งพัก ได้โดนเติบแล้วครับ ครับผมพี่น้อง หนึ่งดอกต่อเข้า ไม่ใช่หนึ่งจอกต่อเข้า ดอกงามๆครับผมพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองครับ
ไงไปที่ไหนเลย
เอาไม่ได้กดกล่อง <laughs> จบเลย ดอกนอนนึงครับผมพี่น้อง หน่อที่เอายากแต่ เอาได้สวยอยู่ครับ ขาวๆครับผม ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น โอ้ไป
เหลืองเหลืองเหรอ
มันกำลังออกว่ะโอ้โห
เมื่อวานบ่เห็น
ว่าแต่จากหัวอะไรว่าไปเต็มใกล้เต็มกระตาแล้วน้องเมฆว่า มีแต่นอน ไอ้สังเสียละรุ่นนี้เนาะงามเนาะน้องเมฆเนาะ นี่ครับผม ขาวๆครับ ขั้นบรดข้างหลังกับลุยน้ำไปเลย เมืองนอนนี่ครับผมพี่น้อง นอนหน่อยๆแบบนี้นะครับเวลาขุดออกได้งามอยู่เด้ครับผม นอเบลอเธอเลยครับ <laughs> ขาวๆครับ ขาวๆครับผม นอนนั่งดินอีกแล้วครับ ไอ้ก็ได้คือกัน ไอ้ก็ได้นอนนั่งดินนอนนั่งนี่อยู่นี่ ไผ่ป่ะ แบบแบบว่าปอกนะบ่โอ้แบบนอกขาวๆแบบไอ้ใดนี่สุดยอดนะ ที่ทรงเพื่อนนะ เขาเจ้าไปต้มมั้ง <coughs> ครับเอาพอลีพอลีเลยครับ ครับผม โอ้ครับผมพี่น้อง โชคดีแล้วครับมาพอเห็ดเผิงเอ้ยเห็ดเผิงครับผม นี่เห็ดเผิงเหลืองครับ ดอกงามๆครับ มันครับผมกำลังออกครับผมพี่น้อง แกงเมื่อวานนี่แซ่บแซ่บครับ เอาไปแกงแซ่บไปได้ครับผมนี่ครับ เบิ่งนี้ครับพี่น้องพุ่นนะ ตั้งซากลากอยู่ครับผม ได้แกงใส่หน่อไม้แล้วพี่น้อง ดอกนึงครับ ดอกน้อยๆกำลังเกิดเต็มเลยครับผม เป็นเสือเป็นเสือเพิ่นเต็มเลยครับ น้องเหลืองๆนี่ครับ โอ้ยยื้อเอาครับผมพี่น้อง อยู่ไก่ข่างาไผ่ครับงาไผ่เพิ่นตันไว้ครับ โอ้ยเบิ่งดอกเห็ดครับ อีกหนึ่งดอกครับ ครับผมเห็ดเผิงเหลืองเขาจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับผม ใต้ดอก เพิ่นจะเป็นหัวแบบนี้แล้วก็ ใต้ดอกเพิ่นจะเป็นแบบนี้ครับ ดอกสีเหลืองๆครับผมพี่น้องเห็นกินได้เด้อครับเด้อ นอนนั่งดินครับนอนหนึ่งครับผมพี่น้อง เห็ดอยู่ทางบ้านบ่าวบอยเพิ่นยังบ่ทันได้ออกหลายเด้อครับผมพี่น้องอยากไปเก็บอยากไปเก็บครับ เห็นทางบ้านอื่นเพิ่นออกนะครับแต่บ่มีรถไปนะเพิ่น <laughs> อยากได้ เห็ดมาแกงครับ เห็ดออกใหม่ๆล่อครับล่อแถวบ้านนี่แหละครับผม นี่แบบนี้ เขาผิดทางเลยครับผมพี่น้อง เงาเพิ่นดูอีกฝั่งครับ <laughs> ว่าบอยใส่หัวดะ หัวใส่หมวกนะครับใส่หมวกแก็บไว้แล้วก็เอาหัวดัน ดันงาไผ่ครับ งาหนาม ครับผม ออกมาแล้วหน่อสวยๆครับ พี่น้องเห็นปะครับนี่ปลายกันครับ ถ้าเป็นอยู่แถวดินทรายแถวหิมเซ่อย่างนี้ครับเพิ่นเพิ่นสีนอใหญ่เลยครับนี่ ถ้าเป็นนอนั่งดินแบบนี้ครับ อันนี้อยู่อยู่ห้องครับเพิ่นเกิดสีนอประมาณที่ พี่น้องได้เห็นนะครับผมที่บ่าวบอยเอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หน่อไม้ห้องก็สิเป็นนอนั่งดินก็สิ งามประมาณนี้นะครับผมนี่ มันก็สีขาว จั๊วะนะครับผมพี่น้อง โอ้ยสับเปิ้นพี่น้อง สับเปิ้นได้แต่ปลายครับ ตายแล้ว ทำไมทำไมครับ เพิ่นสิแตกตาอยู่ดอกครับผม ตาที่เฮาไอ้สับเพื่อไว้นะครับเพิ่นก็สิแตกตาออกมาอีกครับ สวยเหรอครับพี่น้อง สวยแล้วแดดออกแล้ว แดดออกเปรี้ยงๆหน่อไม้ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็เขามาหาหลายพอได้เล่มครับผม โอ้นก่อหน่อไม้ครับ ต้นหา ฟังท่านนั้นฟังทั้งปุ่นนะครับ สุดป่าต้นไม้ใหญ่ๆนะครับผมพี่น้องเพิ่นจะเป็นหิมเซ่ครับ ริมเซริมเซ มื้อนี้ป้าบอยก็พอได้อยากได้กินครับผม มื้อนี้ก็สิย่างไปหารถแล้วก็สิไปเอิ้นเบิ่งพี่ห้อยดินครับว่า เพิ่นได้บ่เพิ่นหอดไสแล้วจังซี่นะครับ เอาเบิ่งนำกันครับ อืมครับผม มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับผมพี่น้องอันนี้ก็ได้เห็ดแกงใส่น้อยนึงครับ เอาไปเติมกันกับน้องเมฆครับน้องเมฆก็ได้ครับ ได้เห็ดเห็ดไอ้เพิงเหลืองคือกันครับผม มีแต่เห็ดเพิงเหลืองออกน้ำแถวกอไผ่นะครับ ครับนอนนั่งดินงามๆครับผม ไม่ร้ายนอนอยู่ครับนอนนั่งดินข้างล่างครับข้างล่างก็มีครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณความฮักแพงของพี่น้องครับผม ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยกะขอไว้ซึ่งมีสักวันครับพบกันคลิปหน้าครับให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผม ขอมีความสุขหลายๆครับสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่น้อง มันกระตากระตาบ่าวบอยครับเห็ดจุกะแกะ เบิ่งเห็ดพี่ห้อยดินครับพี่น้อง
บานเบิดล่ะครับ
อุ้ยบานเพอเวอร์ปันขี้ข้วยครับผม <laughs> เออนี่แกงแซ่บจะได้ครับผมนี่ นี่
บ้านก็กินตัว
เท่าๆนะครับเท่าๆเนี่ยแกงอร่อยมาก
มันรอบรอบแรกรอบแรกของปีเนาะ
รอบแรกของปีเห็ดแซ่บจะได้ครับผมพี่น้องอู้เห็ดผึ่งข้าม
เฮ็ดเหลืองบ่าวบอยเนี่ย
ก็เห็ดผึ่งเหลืองที่เขาแกงเมื่อคืนนี่เด้
เครื่องเหลือง เฮ็ดอันนี้แกงแซ่บๆพี่น้องครับ
ปื๊ดพี่น้องเบิ่งหน่อไม้พี่ดินครับ
หน่อไม้บ้าวดินนอละสองโลก็มีครับเบิ่ง
ปาติโทบักโม่บักแตงปาดนอนี่ ปาด
ไงอีหลีบ่าวบอย
อบูจะบุย สองนอนี่แม่ บูย เอ้ยนอนี่ต้องมาปวดโพดแท้
เบิ่งบ่าวดินสิจับให้เบิ่ง
เอา
โอ้ย โอ้ย
ว่าก็คือว่าได้ทายเอาแต่ตอนตอนจะงวยหลังวะ โอ้ย หมูบักแตงพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ติ๊งติ๊งติ๊ง
ไงหลังปางงางรถพี่น้อง อุ้ย ปวดโพ่หนอใหม่ครับผมพี่น้องสองนอนี่
นอบักใหญ่เลยครับ
กินหมดอำเภอครับผมพี่น้องปาด
กอเดียวนี่ กอที่ค่อยเคยไปเอาที่รูป
บ่แม่นก่อใหญ่ๆนั่นบ่
บอกอที่ยุบรูปเขาเคยไปเอายังไงล่ะ ค่อยไปหอดสั้นคุณสู้มันเป็นอุปุอิปีกำลังออกเขาพิษไป
อืม เบ้ย แบบลายแบบลายเด็กใหญ่
อลัง